วันนี้เรามากับกระเป๋าสะพายข้าง Nomatic Navigator Light Sling ขนาด 10 ลิตร รูปทรงมินิมอลผลิตจากไนลอน แข็งแรงและทนทานด้วยเทคนิคการทอผ้าแบบ Rip Stop ทนต่อการฉีกขาด ด้านข้างซ่อนถุงตาข่ายสำหรับใส่ขวดน้ำหรือร่มคันเล็กได้ มีแผ่นโฟม support ทั่วหลัง พร้อมร่องระบายอากาศช่วยลดความเมื่อยล้า ช่วยถ่ายเทความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น และป้องกันอาการปวดหลัง หูจับสัมผัสนุ่มกระชับมือ สายคาดมีความแข็งแรง ปรับความยาวได้อย่างสะดวก นุ่มลื่นไม่บาดมือ และไม่ทำให้เสื้อผ้าได้รับความเสียหาย ช่องใส่บัตรด้านหน้าออกแบบให้กระชับ คล่องตัวและความปลอดภัยในการใช้งาน สายคาดเสริมเพิ่มความกระชับให้แน่นชิดกับร่างกาย สะดวกในการเคลื่อนไหวและทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างอิสระ และซ่อนสายได้หลังจากการใช้งานเพื่อให้ดูคลีนมากยิ่งขึ้น ซิปคุณภาพแข็งแรงรูดง่ายไม่สะดุด ซิปด้านหน้าแบบ Quick Access ทำให้หยิบของที่ใช้งานบ่อยๆ ได้อย่างรวดเร็ว ซิปหลักด้านข้างสามารถคล้อง ช่วยป้องกันการเปิดได้ง่ายและปลอดภัย สายคาดหนานุ่ม กระจายน้ำหนักให้สมดุล ลดความเมื่อยล้าเมื่อสะพายเป็นระยะเวลานานๆ ระหว่างสะพายก็ยังสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ต่างๆ ในกระเป๋าได้อย่างสะดวก ภายในบุด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์พิมพ์ลาย แบ่งช่องเป็นสัดส่วนช่วยจัดพื้นที่ได้อย่างเป็นระเบียบ ใส่แล็ปท็อปได้สูงสุดถึง 13 นิ้ว ที่เสียบปากกา และช่องซิปเก็บของสำคัญได้ทั้งสองฝั่ง เช่นพาสปอร์ตหรือกระเป๋าสตางค์ อีกด้านเป็นตาข่ายยางยืดเก็บของได้อีก 3 ช่อง ช่วยจัดระเบียบในการใส่ของได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีช่องเชื่อมกับ Quick Access ด้านหน้า ทำให้เชื่อมต่อ Power Bank กับโทรศัพท์ หรือการใช้งานแบบอื่น ๆ ได้ และสายคาดกระเป๋าด้านหลัง เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางได้ดีมากยิ่งขึ้น RS Sling ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นหนูออฟฟิศก็ได้นะ เพราะว่ามันใส่โน้ตบุ๊กได้ 13 นิ้วใส่ iPad ก็ได้ ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มันก็มีอรรถประโยชน์หลายอย่าง มีช่องเก็บของหลายช่องทำให้เรารู้สึกหยิบจับง่าย แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนนะครับในกระเป๋าใบนี้
ใช่ใช่ชอบตรงนี้ตรงที่มันเป็นสัดส่วนเรารู้ว่าเราเก็บอะไรไว้ตรงไหน
แล้ว ใช่แล้วนี่นี่นี่
สะบัดมาหยิบของ
หยิบของ